สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC นะครับ ช่องประสงค์ริมโขง กินไปคุยไปพี่น้อง อิหยังอีกครับมื้อนี้ มา มาครับมา ก้อยพี่น้องก้อย แดงจึ่งขึ่งคือเก่าครับผม ก้อยเองครับมื้อนี้ครับ ได้เนื้อมาเฮ็ดไอ้แดดเดียวครับ เพิ่นแถมดี แถมเพี้ยมานำ ให้เลือดมาพร้อมเนาะครับเนาะ แนวบ่ได้บอกเพิ่นว่าเฮ็ดแดดเดียว เพิ่นก็ให้มาครับ ก็เลยคิดอยากก่อนตัวพี่น้อง มา ขออนุญาตแกะคาวก่อนพี่น้อง มา มาครับ ได้ข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง ข้าวเช้าพี่น้อง ข้าวเช้า แดงๆ เลยครับ ใส่กับสะเดาครับ มาละ มาจะขายของพี่น้องเอ้ย ขอโทษอภัยผู้ใดบ่กินนะครับเนาะ ผู้ใดบ่เผ็ด ครับ อีกคำเนาะพี่น้อง แดงเลยพี่น้อง เอาแต่เนื้อมานะครับเนาะ เอาแต่เนื้อมา เต็มปากเต็มคำ มักก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ให้ประสงค์ริมโขงเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ มื้อนี้แค่นี้นะครับ